ครับคลิปนี้เรามาตีปลาช่อนของข้างนากันนะ ตรงนี้เป็นนานะอันนี้ของ เดี๋ยวเราซัดกันในของ เดี๋ยวจั่วหัวล่องก่อนเลย ครับ กบประจัง รุ่นใหม่ฮะ โธ่ปลาอยู่ข้างหน้านี่หนีไปแล้ว เฮ้ย ครับซ้าย กำลังดี รอแป๊บ ครับไซส์ประมาณครึ่งโลได้ครับตัวนี้ กัดกบว่าจังรุ่นใหม่นะ นี่โอเคครับ